ครับ สวัสดีครับ ช่อง BaiBle Channel นะครับ วันนี้นะครับ ก็มาให้น้ำนะครับ ให้น้ำหญ้าแพงโกล่านะครับ ที่เราปลูกไว้นะครับ ในช่วงปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วปลูกในช่วงหลังเมษานะครับ หญ้าอายุ 1 ปีครับ หญ้าอายุ 1 ปี ไม่สวยเท่าไหร่หรอกครับ เพราะลงทุนไม่เยอะนะครับ ไม่ได้หว่านปุ๋ยเยอะอะไรมากมายนะครับ แต่น้ำแล้วก็ปุ๋ยยูเรียเล็กน้อย ใส่ไม่มากนะครับ ใส่นิดเดียว ครั้งละกระสอบนะครับ ประมาณ 4 ไร่นะครับ หญ้าแพงโกล่าประมาณ 4-5 ไร่นะครับ หลังจากเสร็จสิ้นเทศกาลปีใหม่นะครับ ก็จะเอาวัวมานะครับ ประมาณหกตัว ห้าหกตัว มาห้าตัวก่อนนะครับ ว่าหญ้าเราไม่เยอะนะครับ หญ้าเราไม่เยอะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหญ้าตามทุ่งนานี่ครับ ที่จะปล่อยเลี้ยงนะครับ หญ้าไม่เยอะครับ โรงวัวอยู่ตรงโน้นนะครับ คอกวัวนะครับ ให้น้ำครับ นี่ให้น้ำ สายยางมีน้อยครับ งบน้อย ทำตามงบตัวเองนะครับ เดินท่อน้ำจากสระมา ใช้เครื่องฮอนด้านะครับ สูบน้ำ เครื่องสูบน้ำฮอนด้า เครื่องแดง สองคันนาตรงนั้น รดเสร็จแล้วครับ รดเสร็จแล้ว หญ้ากำลังเขียวงามนะครับ หญ้ากำลังเขียวงาม ถ้าได้ปุ๋ยลงอีกสักหน่อยเนี่ย โอ้ จะโตเร็วมากนะครับ มีเขียวบ้าง มีอ่อนออกเหมือนจะน้ำไม่พอบ้างก็มีครับ ตรงนี้น้ำไม่พอ สภาพน้ำไม่พอ ก็ทำไปเรื่อยๆครับ จนมันก็มีบ้างนะครับ ตะกุกตะกักเล็กน้อยนะครับ ทำไปเรื่อยๆครับ ตามสภาพงบตัวเองนะครับ อีกหน่อยงบเยอะก็จะทำเป็นขุดร่องน้ำเลยล่ะครับ เอาแบ็คโฮน้อยนะครับ มาขุดร่องน้ำ สูบน้ำใส่คลอง ทำเป็นคลองนะครับ ทำเป็นคลอง เอาแบ็คโฮลอกคลองเลยนะครับ เราจะทำเป็นคลอง คลองวิ่งส่งเลย ผ่ากลางนาเลยนะครับ ถ้ามีงบนะฮะ ขุดลอกคลองนี่คงประมาณสักหมื่นนะครับ ขุดลอกคลองก็คงจะเป็นประมาณสักหมื่น ได้ไหม เขาชั่วโมงละเท่าไหร่ไม่ทราบนะครับ แมคโครน้อยนะครับ เอา ช่อง BaiBle Channel นะครับ ไว้เท่านี้นะครับ วันนี้รดน้ำหญ้าแพงโกล่าครับ สวัสดีครับ ไว้พบกันใหม่ครับ